วิธีจองเลขกทมค่ะ ขั้นตอนดังนี้เลยนะคะ เข้า Google ค่ะ search คำว่าจองเลขกทมนะคะ เข้าไปที่อันแรกนี้เลย จองเลขทะเบียนรถยนต์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็จะมีเมนูจองเลขทะเบียนนะคะ ตรวจสอบผลการจอง ตารางเปิดรับจองเลขค่ะ ถ้าเราอยากทราบนะคะว่าตารางที่เปิดรับจองเลขเนี่ยเลขไหนถึงเลขไหนนะคะ สามารถเข้ามาที่เมนูนี้ได้เลย สำหรับการจองเลขนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่จองเลขทะเบียน แต่ในการจองนะคะ จะเปิดทำการจองประมาณ สิบโมงนะคะ สิบโมงนะคะ ถึงจะจองเลขได้ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เข้าไปที่เมนูจองเลขทะเบียนค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ยอมรับหลักเกณฑ์นะ ของเรานะคะ สำหรับรถ Honda นะคะ ก็จะอยู่ในโหมดรถเก๋งนะคะ สี่ประตู ตอนนี้เนาะก็จะเป็น สามขอไข่จอจานนะคะ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง สามเก้าเก้า นะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถกรอกตัวเลขเข้าไปได้เลยนะคะ ว่าอยากได้เลขอะไร สมมุตินะคะว่าอยากได้เลขตัวนี้เสร็จแล้ว เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ก็กดเข้าไปที่จองเลข ถ้าตัวเลขนี้ว่างนะคะ ก็สามารถทำทำการคลิกขั้นตอนต่อไปได้เลย แต่ถ้าตัวเลขนี้ไม่ว่างนะคะ ก็จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาค่ะว่าเลขนี้ได้ทำการจองไปแล้วนะคะ ถ้าเรานะคะทำการจองเรียบร้อยนะคะ สามารถตรวจสอบผลการจองนะคะ ได้ที่เมนูนี้เลย คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนลงไปนะคะ แล้วก็คลิกค้นหาค่ะ ผลการจองเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วก็รบกวนพิมพ์นะคะ ผลการจองส่งให้ทางเซลล์ได้เลยนะคะ แนะนำนะคะ อย่าเพิ่งจองก่อนที่มะนาวจะแจ้งนะว่าชุดจดทะเบียนมาเดี๋ยวเลขหลุดนะคะ